เลยก็ขอให้เป็นอย่างนี้ไปต่อเนื่องนะเพราะว่าหมอประสิทธิ์แล้วก็หมอธีระนี่มาก็คือมาเตือนอ่ะผมว่าให้สตินะเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมโลกเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
มันผ่อนปลนมันมันไม่ได้ระมัดระวังเนี่ยมันถึง ระเบิดเถิดเทิงเลย
อืม ใช่ครับในหลายประเทศที่มีปัญหานะครับ second wave หรือว่าระลอกที่สองนะครับโดยอาจารย์หมออุดมคชินทรนะครับซึ่งก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการด้วยอาจารย์หมอเป็นรองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์นะครับก็ออกโรงมาย้ำเตือนนะครับบอกว่าขอให้ ประชาชนคนไทยเนี่ยต้องเตรียมพร้อมในการที่จะรับมือนะครับอย่ากาดตกอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับสำหรับเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า สิ่งที่อาจารย์หมออุดมเนี่ยย้ำก็คือว่าอย่าลืมนะว่ายังไม่มียาที่ใช้ในการรักษายังไม่มีวัคซีนที่จะใช้ในการป้องกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สามารถที่จะสกัดได้ก็คือต้องไม่ประมาทต้องป้องกันไว้ตั้งแต่ต้นครับ อาจารย์หมออุดมเนี่ยยังมีการหยิบยกตัวอย่างด้วยครับพี่แป๊บบอกว่าทำไมต้องเตือนว่าระลอกที่สองเนี่ยมันน่ากลัวกว่าระลอกแรก สิ่งที่อาจารย์หมออุดมเตือนอยู่ตรงนี้ครับพี่แป๊บฮะก็คือไข้หวัดใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศสเปนครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่หกนะครับ อาจารย์หมออุดมบอกว่าระลอกแรกนะครับสำหรับ ไข้หวัดใหญ่ที่แพร่ระบาดครั้งนั้นเนี่ยรอบแรกคนตายห้าล้านคนครับพี่เป๊ปฮะ
อืม
แต่ว่า ไม่ใช่รอบเดียวครับ
ครับ
รอบที่สองตามมาเนี่ยคนตายไปสี่สิบล้านคนครับ
ครับ
ซึ่งอาจารย์หมอก็สรุปนะครับบอกว่าระลอกที่สองเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าระลอกแรกเสมอนะครับนี่เป็นเรื่องธรรมชาติของโรคระบาดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำตามนะครับคำแนะนำหรือความห่วงกังวลของบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เอาไว้ครับยังไงยังไงเสียไม่เสียหลายนะครับพี่เปียบฮะ ส่วนยอดของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้ล่าสุดนะครับ ก็ยังเป็นข่าวดีต่อเนื่องนะฮะเพราะว่าวันนี้ยังไม่พบคนที่ติดเชื้อภายในประเทศต่อเนื่องกันเกือบเกือบสี่สิบวันแล้วพี่เปียบกี่วันนะ
สามสิบเก้านะ
สามสิบเก้าเลยใช่ไหมครับเหลืออีกวันเดียวก็จะครบสี่สิบวันนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อหนึ่งรายครับติดเชื้อรายใหม่แต่ว่าอยู่ใน
ครับ
state quarantine นะครับเดินทางกลับมาจากบาเรนครับเป็นสุภาพสตรีนะครับอายุยี่สิบสี่ปีนะครับกลับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับเข้า state quarantine ที่จังหวัดชลบุรีนะครับต่อมาเริ่มมีอาการเจ็บคอแล้วก็มีการถ่ายเหลวนะครับมีการตรวจเชื้อในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับสุดท้ายก็พบว่าติดเชื้อก็เลยทำให้ยอดสะสมของผู้ติดเชื้อในบ้านเรา สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับแต่ว่ารักษาหายแล้ว สามพันหกสิบหก ยอดผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่ตัวเลขเดิมครับห้าสิบแปดคนนะฮะอันนี้ต้องปรบมือให้กับความสำเร็จของประชาชนคนไทยและภาคส่วนต่างๆนะครับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ตอนนี้ห้าสิบหกคนครับถ้าต่ำกว่าห้าสิบเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเราเตรียมนับถอยหลังได้เลยพี่เปียบฮะ นะ
แต่ว่ามันก็จะมีติดเชื้อจากต่างประเทศมาต่อเนื่องไง <laughs> จะลงห้าสิบแล้วต่ำห้าสิบอ้าวดีดกลับขึ้นไปใหม่
ครับ อืมแต่ถ้าเกิดว่าไม่มาจากกลุ่มชาวต่างต่างประเทศเนี่ยที่ได้รับอนุญาตให้กให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยหก หกถึงสิบเอ็ดกลุ่มเนี่ยพี่เป๊ปฮะก็อาจจะไม่มีอะไรน่ากลัวสักเท่าไหร่เพราะกลับมาแล้วก็เข้าสู่
ครับ
state quarantine ไง
ใช่ครับ
แต่ว่าการเดินทางกลับเข้ามาของหกกลุ่มสิบเอ็ดกลุ่มนะครับที่ได้รับไฟเขียวในระยะของการคลายล็อกเฟสที่ห้าอันนี้มีบางกลุ่มนะที่เข้ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องกักตัวนะครับเช่นคนที่เข้ามาอบรมมาให้ความรู้เป็นวิทยากรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพี่เปียบฮะ อ่ะนี่ก็คือในบ้านเราครับพี่เปียบฮะ
ไปดูสถานการณ์โลกนะครับ โอ้โห วันนี้มีตัวเลขที่เป็นประวัติศาสตร์อีกครับ คือเมื่อวานนี้คนติดเชื้อนี่ ทั่วโลกเนี่ยนะครับ วันซืนเนี่ยสอง สองแสนแต่ว่าเมื่อวานนี้ตัวเลขเปิดเผยวันนี้นะครับ
ครับ
อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ยอดสะสมผู้ติดเชื้อเนี่ย สิบล้านเก้าแสนนะครับ เสียชีวิตสะสม ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครับ ที่น่าสนใจครับ คือสหรัฐอเมริกาครับ ตัวเลขสหรัฐอเมริกานั้นติดเชื้อเมื่อวานนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก ถือว่ามากที่สุดเลยนะครับ คุณประจักษ์
ครับ
แล้วถ้าไปเทียบกับตัวเลขสถิติของบราซิลครับ บราซิลนั้นเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยติดเชื้อในประเทศสูงสุดถึง ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต่มาวันนี้สหรัฐอเมริกาทะลุไป ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็สถานการณ์ตรงนี้อาจจะขยับสูงขึ้นอีกก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าดอกเตอร์แอนโทนี ฟาวชีเคยออกมาคาดการณ์เหมือนกันครับว่าจะไม่แปลกใจเลย ถ้าตัวเลขในสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะขยับถึง หนึ่งแสน เพราะว่าการระมัดระวังของคนสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องถือว่าลดน้อยลงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกานั้นก็มีผู้ว่าการรัฐเท็กซัสครับ เกรก แอบบอตครับ เมื่อวานนี้ ออกมาแถลงข่าวเรื่องนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า
We set our minds to.
มีความจำเป็นที่จะต้องบังคับ
And that's exactly what we did in April
ให้ คนใน รัฐเท็กซัสเนี่ยนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย
when we slowed.
อืม
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อคนใกล้ชิดคนรอบข้างที่อันเป็นที่รักเนี่ยนะครับ จะต้องใส่หน้ากากเว้นระยะห่างล้างมือให้สะอาด ทั้งหมดนี้ก็คือมาตรการในการที่จะป้องกันการแพร่ระบาด แต่ว่าผู้ว่าการรัฐเท็กซัสก็บอกว่าจะไม่มีมาตรการลงโทษ
ครับ
เพียงแต่ว่ามีการออกมาเรียกร้องเพราะว่าเหตุผลก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับที่รัฐเท็กซัส คนติดเชื้อในรัฐเท็กซัสนี่ หนึ่งหมื่น คนครับ จากทั่วประเทศเนี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อยู่รัฐเท็กซัสรัฐเดียว หนึ่งหมื่น แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ยังน่าหวาดวิตกกังวลนะครับถึงเรื่องตัวเลขของผู้เสียชีวิต แล้วก็มีการพยากรณ์โดย ซี ดี ซี ครับ ศูนย์ป้องกันควบคุมโรคระบาดของสหรัฐอเมริกาครับ คาดการณ์ครับว่าในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ก็อีก ยี่สิบสอง วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ ตัวเลขผู้เสียชีวิตโดยรวมเนี่ยครับจะขยับถึง หนึ่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ครับ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ก็ขาดอีก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ก็คิดเป็นเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย ถ้าตัวเลขยังอยู่ขนาดนี้นะครับ สิ้นเดือนนี้ขยับถึงร่วมเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลย
ครับ
ในขณะที่รัฐอลาบามาครับ ก็มีการออกเอ่อคำสั่งฉุกเฉินนะครับ ในส่วนของมาตรการฉุกเฉินด้านสาธารณสุข ก็คือให้ปฏิบัติในส่วนตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการเรียกร้องกันมาตลอดนะครับ โดยเฉพาะจากดรแอนโทนีฟาวชีเนี่ย ท่านก็พยากรณ์คาดการณ์แล้วก็แสดงความกังวลตลอดช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากเห็นว่าคนอเมริกันนั้นไม่ได้มีความระมัดระวังนะครับ ออกไปข้างนอกก็ไม่ใส่หน้ากาก แล้วก็เป็นเหตุให้ต้องมีการออกประกาศอย่างในรัฐเท็กซัสที่ว่านี่นะครับ แล้วพรุ่งนี้ครับเป็นวันชาติสหรัฐอเมริกา
อืม
หาดหลายหาดครับในหลายพื้นที่นะครับ ฟลอริดา แคลิฟอร์เนียเนี่ยมีการประกาศห้ามคนมา สนุกสนานหรือว่ามาเฉลิมฉลองวันวันชาติในวันที่ สี่ กรกฎาคมนะครับ เพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนั้นยังน่ากังวลอย่างมาก
อืมจะห้ามได้แค่ไหนล่ะพี่เป๊ป
ครับ
วันชาติทั้งที
ก็อย่างน้อยก็สถานที่อย่างบริเวณชายหาดเนี่ยจะไม่มีมาตรการป้องกันอะไรเลย คนก็จะไปสนุกสนาน
<laughs> ใช่ครับ
ทางการก็เป็นห่วงนะครับ
อืม
แล้วก็ไปดูตัวเลขของบราซิลนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน รัสเซีย หกพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็ติดเชื้อสะสม หกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ขณะที่อินเดียครับ ติดเชื้อก็ยังอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอ้โห อินเดียนี่มา มาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ติดเชื้อสะสม หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน น่าสนใจก็เม็กซิโกนะครับ เม็กซิโกนั้นผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้ขยับไปที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยรวมครับทั่วโลก
ครับแค่สามประเทศหลักๆนะพี่เป๊ปสหรัฐนะฮะสหรัฐบราซิลแล้วก็อินเดียเขาบอกว่ายอดรวมแล้วเนี่ยวันละเป็นแสนเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับสำหรับเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะไหนๆเราพูดถึงเรื่องในต่างประเทศครับพี่เป๊ปฮะเราจะไปต่อเรื่องที่ฮ่องกงไหม
ก็สถานการณ์ฮ่องกงที่น่าสนใจหลังจากที่มีการประกาศใช้พรกความมั่นคงนะครับ
ครับ
ประกาศใช้เมื่อ ก่อนวันที่หนึ่งคือคือห้าทุ่ม
อืม
ของคืนวันที่สามสิบ
ครับ
แล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นวันที่ครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของการคืนเกาะฮ่องกงเนี่ยครับให้กับทางการจีนนะครับ แล้วก็มีการประกาศใช้กฎหมายตัวนี้ ความคืบหน้าที่น่าสนใจก็คือแกนนำกลุ่มที่เคลื่อนไหวประชาธิปไตยเนี่ยครับทั้งโจชัวหว่องทั้งนาธานลอเนี่ยนะครับก็รู้ชะตากรรมตนเองนะครับว่าถ้ายังเคลื่อนไหวภายใต้กลุ่มที่เรียกว่าเดโมซิโตนะครับก็อาจจะถูกจับกุมตัวแล้วก็ถูกดำเนินคดีในเรื่องข้อหาละเมิดกฎหมายความมั่นคงครับเพราะว่ากลุ่มเดโมซิโตเนี่ยเป็นกลุ่มที่มี สโลแกนในการเคลื่อนไหวนะครับคือเรียกร้องการปกครองตนเองของฮ่องกง
ครับ
ซึ่งภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ยนะครับข้อเรียกร้องลักษณะนี้ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดกฎหมายความมั่นคงครับ
อืม
แล้วเมื่อวานนี้ครับนาธานลอนะครับซึ่งเป็นแกนนำคนหนึ่งในกลุ่มเดโมซิโตก็มีนาธานลอแล้วก็มีโจชัวหว่องเนี่ยครับได้เดินทางหลบหนีออกจากฮ่องกงไปแล้วครับ
อ๋อไปแล้วเหรอฮะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการโพสต์ ออนไลน์นะครับพูดคุยกับทางกรรมาธิการของทางวุฒิสภาของสหรัฐแล้วหลังจากที่ออกมาพูดเรื่องนี้เสร็จเนี่ยก็โพสต์ข้อความใน WhatsApp นะครับแล้วก็บอกว่า เนื่องจากการประกาศใช้พรกพรบฉุกเฉินพรบความมั่นคงเนี่ยครับก็ทำให้มีความจำเป็นที่จะต้องหลบซ่อนตัวออกนอกประเทศแล้วก็คงจะต้องเคลื่อนไหวทางออนไลน์ต่อสู้ต่อไปครับแล้วก็การเคลื่อนไหวในลักษณะอย่างในภาพที่เห็นนะครับถ้ามันมีป้ายป้ายที่ที่เรียกร้องในเรื่องของเอกราชเนี่ยนะครับรวมถึงการประกาศระหว่างการชุมนุมตลอดช่วงที่ผ่านมาที่ ที่เรียกว่า liberate liberate ฮ่องกงนะครับแล้วก็ revolution of our time เนี่ยถ้ายังมีการประกาศเรียกร้องข้อความลักษณะอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเข้าข่ายความผิดในส่วนของพรบความมั่นคงฉบับใหม่แล้วก็มีโทษจำคุกอย่างน้อยสิบปีจนถึงตลอดชีวิตครับแล้วการดำเนินคดีในคดีความมั่นคงเนี่ยนะครับในส่วนที่มีการละเมิดตรงนี้เนี่ยก็อาจจะนำไปสู่การขึ้นศาลที่แผ่นดินใหญ่ในประเทศจีนซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่ามันจะละเมิดข้อตกลงหนึ่งประเทศสองระบบในเรื่องของระบบในส่วนของ ตุลาการของฮ่องกงเนี่ยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีการนำตัวผู้กระทำผิดนั้นไปขึ้นศาลที่ ที่แผ่นดินใหญ่ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ในส่วนของโจชัวหว่องนี่ยังไม่ทราบนะครับว่าหลบหนีเดินทางออกนอกประเทศแล้วหรือยังแต่ตัวเองก็ประกาศครับว่าภายใต้กฎหมายฉบับใหม่นั้นถือว่าเป็นยุคสมัยเนี่ยแห่งความหวาดกลัวนะครับแล้วก็จะกลายเป็นรัฐตำรวจลับ ของทางการจีนไปอันนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเมื่อวันพรกความมั่นคงเมื่อวันที่หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ครับปกติธรรมดาก็อยู่ยากอยู่แล้วนะฮะโจชัววองนะฮะพอเจอกฎหมายความมั่นคงของจีนฉบับนี้เข้าไปเดี๋ยวสงสัยจะอยู่ลำบากนะฮะเอาละเรากลับมาดูเรื่องสถานการณ์ภายในประเทศนะครับช่วงนี้ใครที่เป็นคอการเมืองห้ามพลาดนะครับเราจะมีประเด็นร้อนที่อยู่ในความสนใจรวมไปจนกระทั่งถึงเราจะมีภาคต่อของ ช่องส่องผีด้วยนะครับในช่วงเบรกที่สองรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องบทบาทของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นในเชิงทางการเมืองอีกหลายเรื่องแต่ว่าช่วงเบรกแรกเนี่ยนะครับเราก่อนที่จะปิดเบรกนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยใครที่ติดตามนิวข่าวเที่ยงก็ได้เห็นนะครับว่าเก้าอี้มันหมุนได้ใช่ไหมพี่แป๊บฮะ <laughs> เก้าอี้หมุนได้นะครับในระหว่างการอภิปรายนะครับเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยในวันที่สองเนี่ยฮะแล้วเผอิญปรากฏว่าเก้าอี้ตัวนี้มันอยู่ตรง กล้องที่จับภาพการไลฟ์สดพอดีพี่เป๊ปฮะ
อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยโอ้พังงะไปตามๆกันบอกเก้าอี้จู่ๆเนี่ยมันหมุนได้อย่างไรครับกลายเป็นประเด็นที่ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับหารู้ไหมว่าความจริงเนี่ยฮะคือแค่ยื่นเท้าไปสะกิดเนี่ยนะพี่เป๊ปฮะ
ครับ
มันก็สามารถที่จะหมุนได้นะฮะ แต่ว่านี่คุณคุณจิรวรรณบุญเกียรตินะครับคนที่เจ้าตัวเพราะเอามือเอามือไปหมุนแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าใช้มือหมุนจริงหรือเปล่าพี่เป๊ปครับเพราะว่าไม่เห็นมือโผล่ไปนะครับอาจจะเป็นเอาอวัยวะส่วนอื่นหรือเปล่าเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนทำเองฮะ
ครับ
ก็ปิดดราม่านะครับปิดเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่ผู้คนเนี่ยตั้งข้อสังเกตกันได้ไปเปราะหนึ่ง แต่ว่าความจริงนะครับพี่เป๊ปฮะสัปปายะสภาสถานเนี่ยนะฮะหรือที่ทำการรัฐสภาแห่งใหม่อันนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นเป็นแหล่งเป็นจุดที่มีการพูดถึงเรื่องสิ่งที่มัน มันทำให้ชวนขนหัวลุกหรือทำให้คนฟังเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรที่มันไม่สามารถอธิบายได้ในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
ถ้าไปคุยกับทางข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาเนี่ยก็จะมีสิ่งที่บอกเล่ากันมาเป็นทอดๆฮะอย่างล่าสุดเนี่ยพี่เป็นประเด็นข่าวก่อนหน้านี้พี่เปียพะเจอสุภาพสตรีใส่ชุดไทยใช่ไหมยืนอยู่ที่ชั้นเสีย นะอันนี้เป็นเป็นกรณีหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะยังไม่เพียงเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าทุกตีสี่เนี่ยก็จะเจอคุณยายนะตื่นขึ้นมาหุงข้าว หุงหาอาหารการกินเนี่ยทุกวันเช่นเดียวกันครับ
อันนี้เป็นก็อสซิปที่พูดลือกันไป
ลือกันข้างในพี่เป๊ะลือกันแล้วก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับหลายต่อหลายเรื่องคือมันจับมาเชื่อมโยงกันนะครับกรณีของคนที่ขับรถเครนเนี่ยแล้วตกลงมาเสียชีวิตเมื่อปีปีไหนปีสองพันหกสิบ
อ๋อตอนที่สร้าง
ก็เลยยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกจับมาจับแพะชนแกะมาโยงกันไปมาเรื่อยๆนะฮะคราวนี้สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะบอกกล่าวเนี่ยก็คือว่าที่ตั้งของสัปปายะสภาสภาสถานแห่งนี้นะครับมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ถูกมองนะครับจากคนไทยโบราณหรือว่าคนรุ่นเก่าก็บอกว่ามันเป็นที่อาถรรพ์ครับพี่เปียบครับมันเป็นที่อาถรรพ์เจ้าที่แรงเพราะอะไรเพราะเดิมทีพื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นศูนย์รวมของ หลากหลากหลายกิจการกิจกรรมนะครับที่บอกว่ามันเป็นแหล่งแหล่งอะไรแหล่งอโคจรนะฮะ
อืม
เพราะว่าเดิมทีนะครับเดิมทีบริเวณนี้เขียวไข่กาเนี่ยเป็นชื่อของท่าเรือนะครับเป็นชื่อของท่าเรืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นจุดที่เรือโดยสารเรือขนส่งสินค้านะครับจะขึ้นท่าที่นี่นะครับ ก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมนะครับมีโรงโรงสูบฝิ่นนะครับมีโรงคณิกาหรือว่าโรงซ่องโสเภณีมีโรงเลื่อยนะฮะรวมไปจนกระทั่งถึงห้องเช่าราคาถูกครับคือเขาบอกว่าไฟที่เนี่ยแทบจะไม่ดับเลยนะครับทั้งกลางวันกลางคืนพี่เป๊ปฮะ ช่วงที่เกิดโรคระบาดเนี่ยว่ากันว่าคนที่นี่ครับล้มหายตายจากกันไปเยอะเลยนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงคุณโสภินีนะฮะที่กลายเป็นผีไม่มีญาตินะฮะ
ครับ
ก็กลายเป็นภาพที่ผู้คนในอดีตก็มีการพูดเล่าขานต่อกันมานะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับการขยายตัวเข้ามาของผู้คนและภาคธุรกิจหรือแม้แต่หน่วยงานของกองทัพเองนะครับก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยศาลเจ้าหลายแห่งเต็มไปด้วยศาลพระภูมิเต็มไปด้วยศาลเจ้าที่เต็มไปหมดเลยพี่แป๊บฮะขณะที่ตอนที่เข้ามาปรับพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่ของบริษัทนะฮะที่เข้ามาดำเนินการเนี่ยไม่กล้าที่จะไปพังศาลพระภูมิเนี่ยยี่สิบสามสิบแห่งเลยพี่แป๊บพี่แป๊บฮะ
อืมอืมครับ
คาราคาซังยืดเยื้ออยู่ตรงนั้นฮะเขาก็บอกว่านี่แหละมันเป็นสิ่งที่ยืนยันนำไปสู่สิ่งที่มีการพูดคุยกันว่ามันเป็นที่อาถรรพ์
อืม
ที่เจ้าที่แรงนะฮะ
ครับ
แต่จะเชื่อไม่เชื่อก็ใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณแต่ว่าถามคนวงในเนี่ย เขาพูดกันเยอะขนหัวลุกไหมก็ขนหัวลุกกันพอสมควรนะฮะ
อืม ครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็ไม่เกี่ยวกับเก้าอี้หมุนนะ
ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน ครับเอาเราพักกันครู่นึงครับเดี๋ยวกลับมาช่วงนะครับช่องส่องผีนะครับมีประเด็นร้อนหลายหน่วยงานที่เงียบๆมาก่อนหน้านี้เริ่มขยับแล้วครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
นี่คือสถาน
ไม่ต้องร้องช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดี
ฉันจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดชายกลาง
จะเอาอะไรบ้างคะ
ก็เอาหมูเห็ดเป็ดไก่ผักสดผลไม้น้ำปงน้ำปลาน้ำปงน้ำปลาน้ำอัดลมน้ำส้มสายชู
มีงบหนึ่งพันบาท
ไปซื้อที่ไหนอะ
ที่บิ๊กซี
ที่นี่มีของถูก ของดี ของสด ของเยอะช็อปที่บิ๊กซีถูกจ้า เบลล่า confirm
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
เอ็ม วี Hub แอปพลิเคชันดูหนังซีรีส์จาก ที วี บี ฮ่องกง อัดแน่นด้วยซีรีส์คลาสสิก ซีรีส์ใหม่ชนฮ่องกง หลากหลายอารมณ์ มากมายกว่า ห้าร้อย เรื่อง อิ่มหนำไปกับการรับชมซีรีส์คุณภาพได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชันเพื่อทุกคนในครอบครัว ดาวน์โหลด เอ็ม วี Hub เลย เปิดโลกความสนุกทุกความบันเทิงไปกับ เอ็ม วี Hub อาณาจักรคนรักหนังจีน
ช่วงที่สองของคุยเคาะเจาะข่าวนะครับพลาดไม่ได้นะครับเรื่องที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลแล้วก็บนสื่อหลักด้วยพี่เป๊ปฮะก็คงจะต่อเนื่องกันหลายวันนะครับเรื่องกรณีของช่องส่องผีนะครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยหลังจากที่มีการถามหาหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งโดยตรงและโดยอ้อมนะว่าปล่อยให้รายการในลักษณะอย่างนี้มีการนำเสนอนะครับทั้งเรื่องที่เป็นเนื้อหาสาระนะครับซึ่งมันไม่สอดคล้องไม่ตรงประเด็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการบิดเบือนประวัติประวัติศาสตร์นะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องบูรพกษัตริย์ไทยนะครับ
ครับ
ทั้งกสทชนะฮะทั้งในส่วนของ นักวิชาการนะครับด้านพระพุทธศาสนารวมไปจนกระทั่งถึงกรรมาธิการด้านการศาสนาของสภาผู้แทนราษฎรออกมาขยับขับเคลื่อนนะครับบอกว่าจะเข้าไปตรวจสอบนะก็รอ ดูคำร้องเรียนต่างๆที่มีเข้ามานะครับสำหรับรายการที่ว่านี้ว่ามีความถูกต้องมีการบิดเบือนและที่สำคัญเนี่ยนะครับมีอยู่หลายกรณีก็คือว่ามีการนำวัตถุมงคลนะครับที่มีการอวดอ้างนะครับแล้วก็ไม่ใช่วัตถุมงคลประเภทแบบเหรียญหลวงพ่อหรือว่าหลวงปู่นะพี่เป๊ปฮะแต่ว่ากลายเป็นเหรียญกอก้อนนะครับกลายเป็นเหรียญของเมดูซ่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันอธิบายได้ค่อนข้างยากนะฮะก็มีการตั้งเป็นประเด็นคำถามตรวจสอบบอกว่าตกลงเรื่องของการบิดเบือนของการรับบริจาคโดยที่ไม่มีการเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันผิดหรือไม่อย่างไรนะครับกสทชเนี่ยพลโทพีรพงษ์มนกิจนะครับซึ่งเป็นกรรมการของกสทชเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวกำลังจะมีการหารือจะได้ข้อสรุปเรื่องนี้ชัดเจนเนี่ยวันที่สิบหกกรกฎาคมนะฮะ ขณะที่วันนี้แหม่มโพธิ์ดำเนี่ยก็ยังมีการโพสต์ข้อความทวงถามนะครับไปถึงคุณเรนนี่ที่ที่อ้างตัวเองว่าเป็นอาจารย์ที่ว่าเนี่ยนะครับกรณีที่ มีการ เอ่ยอ้างในช่วงที่ผ่านมาบอกว่าเคยประสบอุบัติเหตุในช่วงอย่างเป็นเด็กคอหักแขนหักขาหักตายไปสี่สิบเก้าวันนะครับ แหม่มโพธิ์ดำถามว่าเกิดเหตุเกิดที่ไหนโรงพยาบาลอะไรจะได้ไปติดตามขอข้อมูลมานะฮะ ข้อมูลเรื่องราวของคุณเรนนี่เนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องไปดูในในเฟซนะครับหรือในในแอปพลิเคชันที่เธอสื่อสารกับผู้คนโดยทั่วไปนะครับหลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเธอเนี่ยนะครับก็มีการนี่ฮะจากเดิมเนี่ยชื่อสุรประภาคำขจรหรือว่าสุรประภากรูดทองนะครับชื่อเดิมเนี่ยออนประวีคำขจรนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะฮะ เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเข้ามาเป็นที่รู้จักของคนเนี่ยจากการแต่งหน้าในผ่านทาง Facebook นะฮะก็เลยมีแฟนคลับเริ่มมีมากขึ้นจากนั้นก็ขยับเข้าสู่วงการหมอดูครับกลายเป็นเรนนี่ยานเทพเขาบอกว่าค่าดูเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพัน ล่าสุดก็บอก สองพัน กว่าบาทนะพี่ต้องใช้เวลาจองเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นประเด็นร้อนเลยที่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังยังไม่ได้ออกมาบ๊วยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแจกแจงแถลงเนี่ยวันที่หกกรกฎาคมทีเดียวเลยนะฮะ
ครับ
คราวนี้หลายคนที่สงสัยพี่เป๊ปฮะก็คือเรื่องกล้องเรื่องอุปกรณ์นะฮะอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการถ่ายทำรายการเนี่ย ซึ่งมันเป็นลักษณะที่หลายตัวคนบอกโอ้นี่นี่ไปจับวิญญาณผีได้หรือเปล่าทำนองเนี่ยนะครับพี่เป๊ปฮะ
อืม
ปรากฏว่านี่ได้รับการอธิบายมานะครับจาก นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
นะฮะ นักวิชาการด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ออกมาอธิบายเรื่องนี้ก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับจากจุฬานะครับอาจารย์บอกว่า มันไม่ใช่กล้องจับวิญญาณเป็นเพียงแค่เครื่อง motion capture นะครับเอาอุปกรณ์ตรวจจับพลัง เอาอุปกรณ์เนี่ยมาทำให้มันดูลี้ลับนะครับเมื่อแสดงภาพนะครับเหมือนโครงกระดูกนะครับขยับขึ้นมาบนจอภาพเต้นไปเต้นมานะครับ ทั้งทั้งที่จุดตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันสามารถที่จะกระทำได้นะครับด้วยอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับเป็นการทำ motion caption นะครับแล้วก็จับความเคลื่อนไหวนะฮะทำให้คนทั่วไปมองว่าโอ้เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของเครื่องจับวิญญาณไปนะฮะแต่ว่าความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ หลังจากที่อาจารย์เจษฎาโพสต์ปั๊บเนี่ยพี่เปียบฮะมีคนรุ่นใหม่ๆก็มาโพสต์กันเยอะนะครับแสดงความคิดเห็นเยอะ
ครับ
มีอยู่คนหนึ่งเนี่ยก่อนจริงมีอยู่เยอะหลายรายครับแต่ยกมารายเดียวก็แล้วกันเขาบอกว่านี่เป็นเป็นกล้องเล่นเกมครับของ Xbox นะฮะอาศัยการหักเหของแสงนะครับมีแท็บเล็ตหรือว่าจอแสดงแสดงภาพนะฮะมีแบตหรือว่า power bank มีกล่อง Xbox นะครับบวกกับแอป ของกล้องโหลดลงไปในแท็บเล็ตนะครับอะแดปเตอร์เชื่อมต่อเข้าไปนะครับเชื่อมต่อกับบลูทูธนะฮะหลังจากนั้นก็จะสามารถทำได้อย่างที่เห็นเขาเรียกว่า จี ที ดี Go Detector ครับพี่เป๊ปฮะ
อืม
นี่ก็คือคำอธิบายนะครับทั้งจากนักวิทยาศาสตร์ก็รวมไปถึงคนรุ่นใหม่ๆนะครับที่เขามาอธิบายว่ามันคืออะไรพี่เป๊ปฮะ
แต่ที่เมื่อกี้งงคือเหรียญกอก้อนใช่ไหม
ใช่
มีสามเหรียญสามรุ่นนะ
<laughs> ใช่ครับ
โอ้โห เช่ากันซื้อขายกันเป็นหมื่นนะ
เออเหรอฮะ
เออเนี่ยเกือบหมื่น
ครับ
งงเลยบอกเฮ้ยโอ้โห
อืมนี่ใช่ไหม
โฆษณากันอะไรกันโอ้โหเป็น
ครับ
เหลือเชื่อเลยนะครับว่ามันมีอะไรกันอย่างนั้น
นำโดยเหรียญเมดูซ่า
เนี่ยดูอันซ้ายเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วมันอะไรนี่มัน
อ๋อ มัน
ก็เป็น
มันมันเป็นโรคไร้พรมแดนในยุคใหม่หรือเปล่าพี่เปียแทนที่จะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่โดยทั่วไปอย่างที่เราเคยแขวนกันนะ
เออ อืม
แล้วปัจจุบันยังแขวนอยู่นะฮะอ่ะพี่เปียฮะไปดูเสรีพิสุทธิ์เตมีเวทหน่อยดีไหมฮะ
ครับแหมกรณีเสรีพิสุทธิ์นี่ต้องบอกว่าเล่นไม่เลิกจริงๆนะครับ
ครับ
เป็นถึงอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ติดใจเรื่องปมถวายสัตย์
อืม
ตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับที่นายกรัฐมนตรีนำคณะเนี่ยเข้าถวายสัตย์แล้วก็ก็มีข่าวตอนนั้นว่าถวายสัตย์ข้อความขัดตกบก
ครับ
ขัดตกหล่นไปไม่ครบอะไรเนี่ยครับก็มีการดำเนินการไปชี้แจงในสภาอภิปรายอภิปรายแล้วก็ไม่คิดครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานนี้ที่คุณเสรีพิสุทธิ์นั้นส่งเรื่องให้กับประธานชวนหลีกภัยนะครับเพื่อให้ท่านเนี่ยดำเนินการต่อส่งให้ปปช.โดยเห็นว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีนั้นเมื่อขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่น่าที่จะบริหารประเทศต่อได้และส่งให้ปปช.นะครับปปช.ก็ถ้าส่งเรื่องนี้ต่อแล้วปปช.เห็นว่ามีมูลนะครับในเรื่องของการละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยก็จะต้องส่งให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิจารณาเลยแต่หากไม่เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดจริยธรรมเนี่ยครับก็จะต้องส่งต่อไปที่อัยการสูงสุดเพื่อให้อัยการสูงสุดเนี่ยนะครับส่งต่อไปทางศาลฎีกาแล้วหากศาลฎีการับเรื่องไว้เนี่ยนะครับนายกลุงตู่เนี่ยนะครับท่านจะต้องยุติการทำหน้าที่ในการเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีเลย
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเรื่องนี้ไม่จบแล้วก็ส่งต่อไปที่ประธานชวนก็คงจะต้องดูนะครับว่าประธานชวนหลีกภัยเนี่ยที่เคยทักท้วงในเรื่องนี้กรณีของเรื่องปมถวายสัตย์ที่คุณเสรีพิสุทธิ์เอามาพูดในสภาก่อนหน้านั้นนะครับทางประธานก็มีการทักท้วงในลักษณะว่า มันไม่ควรจะมา เป็นประเด็นแล้วในเรื่องปมถวายสัตย์เนี่ยนะครับจะนำมาสู่เหตุการณ์ที่ส่งเรื่องให้ประธานชวนนะครับไปดูในส่วนของ ความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งได้เท้าความไปถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมเนี่ยนะครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเข้ากล่าวคำถวายสัตย์แล้วหลังจากนั้นครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับเวลา เก้านาฬิกา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีได้เข้ารับพระราชดำรัสในโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ซึ่งพระราชทานเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมทั้งทรงลงพระปรมาภิไธย เข้ารับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ณห้องรับรองชั้นห้าตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นคำวินิจฉัยของศาลแต่เป็นความเห็นของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่รับ เรื่องร้องเรียนในเรื่องนี้นะครับในตอนท้ายเนี่ยครับศาลรัฐธรรมนูญ มีความเห็นในเรื่องนี้ชัดเจนมากว่าการถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ดังกล่าวจึงไม่อยู่ในอำนาจการตรวจสอบขององค์กรตามรัฐธรรมนูญใดจึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยเรื่องมันก็น่าจะจบตรงนี้แต่ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเหมือนกับไม่ไม่ยอมจบแล้วก็ส่งให้ประธานชวนแล้ววันนี้เห็นว่าก็มีข่าวกรณีของท่านไพบูลย์ด้วยใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับอืมอาจารย์ไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยครับซึ่งก็
เป็นกรรมาธิการด้วย
เป็นตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเข้ามา อยู่ที่กรรมาธิการชุดปปชของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะแทนสสเดิมของพลังประชารัฐมาถึงก็
ครับ
<laughs> เรียกได้ว่าก็มีปัญหาขัดแย้งมีความเห็นต่างจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะซึ่งก็ลุกลามไปจนกระทั่งถึงมีการเสนอจะให้มีการเปลี่ยนตัวประธานกรรมาธิการด้วยนะครับพี่เป๊ปฮะอันนี้คือเรื่องราวที่จะต้องติดตามดูนะครับในส่วนของกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยอาจารย์ไพบูลย์นะก็ถือว่าเป็นมือกฎหมายคนสำคัญที่เข้าไปมีบทบาทนะ
ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในสภาแล้วอาจารย์ไพบูลย์ก็บอกว่าก็จะ
ครับ
ในการประชุมสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะเร่งเรื่องนี้ขึ้นมาให้มีการถอดถอนคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยออกจาก
อืม ครับ
กรรมาธิการโดยเห็นว่าสิ่งที่คุณเสรีพิสุทธิ์ทำเนี่ยนะครับละเมิดพระราชอำนาจแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะมีการ ตรวจสอบ
ใช่ครับ
จากคำที่ที่ทางศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นในเรื่องนี้ครับ
ครับนี่ก็คือ